สวัสดีค่ะครอบครัวลอยสนั่นค่ะมื้อนี้เพ่นก็สิออกมาหน้ามาจับปลาเนาะจ้าอยู่สระของเฮานี่ล่ะจ้า ปลาหลายคักหลายแน่ โอ้ยปลากระแง่งก็มีตัวนั้นโอ้ยผุนตัวบักใหญ่เลย
ปลาข้าวยกปลาข้าวขึ้น โอ้ยหลาเอ้ยเป็นมุนมด
นี่ปลาอย่างเงี้ย
ปลามดแล้ว
เอาไปเอาไหมง่ายไม่เอานั่นสิ
ติ๊กแป๊บอะติ๊ก อันนี้ปลาน้อยๆเต็มเลยจ้านี่ อืม ดิติ๊กจับอะติ๊กปลาสลิดนี่ เห็นนะ เดี๋ยวติ๊กยกขึ้นเบิ้ง ตัวบักใหญ่เลย โอ้ยมันค่อยเหยียบปลาจีนี่
แง่ขึ้นจับเหรอ
คุณน่ะ ตัวบักใหญ่เลย
น้ำบอกว่าอย่างเร็วดิเร็วเร็ว
เออน้ำน้ำมันไหลออกบ่อพร้อม จะได้สิขึ้นได้ <laughs> ปลาขาหน่อยหลายหลาย
ถ้าปลาข้าวคุณ
นะ ฮะ
ปลาข้าว
ใส่ปลาข้าวว้ายพุ่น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 ตัวบักใหญ่เลย พุ่นพุ่นพุ่น
ปลาตอง
ตีแป๊ะมาตีคุณน่ะ ตักบาทหนึ่งบาทหนึ่งได้บักตำบักลายเลยเด่น เอาแท้ซื้อคู่ พี่ยุพี่ก็เต็มอยู่ อันนี้นี่มานี่แล้วเอาตักเลย
มันมีปลาปลาไล่แล้วมันขูดขาเด้อเอาตรงนี้ได้
อู้ยผุนผุนตัวหนึ่งบักไงพี่ ค่อยๆตักไปเป็นหนาเอา
เอา
ขยับตัวบ่ได้เลยนี่ อืมบักหอยก็หลายหลาย พุ่นน่ะ
ตัวนั้นเนาะ
เรียกก็แบบว่า พุ่นพุ่นตัวหนึ่งบักไงเลยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ
เสียม
อืม พี่ ไอ้น้องจะบังพุ่น โอ้ยหลายอักคักหลายแน่พุ่นน่ะ
เอาหยิบไปนะ
เดี๋ยว จับแห้งกับบ่ได้เด้ตอดตัวหนึ่งเหรอเด้นี่ น่ะ อุ้ยติดอยู่ในหูนี่บักหลายเลย อันนี้ปลาเนื้ออ่อน พุ่นพี่น้องเอ้ยเต็มหลายคักหลายแน่พุ่นน่ะจ้าพุ่นพุ่น เห็นคักบ่เนาะแดดมันก็แดดเนาะ อุ๊บอันนี้ปลาหยังอุ้ยปลา ปลาตองน้อย อุ้ย
มันโดดเด้
น่ะ เอาอุ้ยนั่นนั่นนั่น อุ้ยนั่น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  พี่ อืมเอาติ๊กอ่ะ เบิ่งพุ่นเอาติ๊กอ่ะ เทใส่
ปลาสู
ได้ปะ
ไม่มีเงียงหรอก
ปลานี่บ่มีหยังดอก มึงเบิ่งดีๆมันปลาอีหยัง ใช้ในถังออกขึ้นได้บ่
โอ้กี่ฝุ่นอืมฝุ่น ฝุ่นฝุ่นฝุ่น
เอาใส่ถุงนี่อ่ะ
ฝุ่นฝุ่นฝุ่น ฝุ่นเต็มอยู่ บาด เอาใส่
ยางมาค่อยๆ
เอาใส่ผิวเอาใส่หุ่นเอาไปใส่ถุง
ค่อยๆไปนั่นแห้ง
ปากแล้วนี่ ปากแง้งปาก
นั่งลงดีๆลูกเออ
เอ้า
น้องต้อยอยู่หันเหรอลูก
ใส่นั่น
ไปเร็วไปเร็ว
ป้าโจกับว่าเอามามันก็ได้
บอกหอย หอยหลายหลายเบิ่งนี่ หอยเบิ่งเบิ่ง
พูดพูดไปเดี๋ยวฟ้าติ๊ก
ฝุ่นฝุ่นฝุ่น
เข้าตากู
ฝุ่น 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 นั่นน่ะมาแล้วมาแล้ว จับเอาทีจับเอา คุบ คุบคุบเป็นแข้ง
จะคมแห้งจะคมนั่นเด้อ
ระวังปลานั่นกระแยงเด้อปลากระแยงหลายหลายจ้ะพี่น้องเด้อได้ใส่เบิ่งเด้อพุ่นน่ะพุ่นน่ะเห็นบ่เนาะค่ะพุ่นน่ะลอยไกลๆแมนเมิดเลย
อืม
อุ้ยนั่นนั่น
นี่
เห็นบ่อันนี้ตัวที่สอง
อาทิก
ปลาตองตัวที่สองนี่
ตองกาย
เออ ล่างล่างน้ำเบิ่งแน่ล่างล่างน้ำเบิ่งแน่จับดีๆ
ไม่
อ่ะ อู้
เทศนี้เทศสีเหลืองครับ ลาไปทีเดียว
จ้ะพี่น้องเบิ่งยืนอยู่กับหมองกระจับได้เดี๋ยวมันลอยมาพุ่น
ชื่อน้อง
พุ่นนี่
อืม
ลอยน้ำเต็มอยู่
มึงจะคุบอันนั้นไหม
อ่ะดีๆจะเบิ่งได้ตัวใดน่ะนะ จะคุบดีๆเด้อปลากระแยงหลายคือหยังนี่
ได้ปัก
มึงเอานี่วะนี่ มาคุยเอาตัวนั้นส่วนนะ
เบิ่งในจ้ะเบิ่งเบิ่งสีส่วนในเบิ่งผุนมีแต่ปลากระแยงแบบนี้ล่ะ ลอยเต็มน้ำอยู่นี่นี่ นี่
ได้ปากกาเนี่ยปัก
อืม เอาส่วนเลย
อู้ปากกาหน่อย
อืม
เบิ่ง
ปลากระแยงหน่อยเต็มเลย
คือจังได๋ออก
นี่
เอ้า โอ้มันหลอดปากกาได้
เออ
นั
นี่ติ๊กตัวหนึ่งติ๊ก ติ๊กตัวหนึ่งตักนี่นี่
นั่นดิ
เออนี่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 
ปลาสลิดไหม
เออ
คือบ่คูบเอา
ตักเลยตักตัวนั้นกัน เออเฮ้ย ปลาสลิดมันจับมาได้โอ้ยตำตำตำ
คุบคมมันลงใส่กี่ตม
เออ พี่ ได้แล้ว ตัวบางใหญ่เลย อึ๊บ
นี่
อันนี้ปลาเนื้ออ่อน ทางนั้นมันก็บ่ทันได้เหมือนอยู่น้ำมันกำลังออกบ่อนี่นี่ตัวนึงน้อยๆนี่นี่นี่
เลยไป
นี่ตัวนึงนี่นี่ ตักเอา เออ
นางใหม่
อุ้ยนั่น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 
เต็มหน้า
เอออย่าไปนี่ไหม
เอาวิ่งเจ้าแม่ตักเอาแม่เอาเหล็กเจ้าแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปลาอีก
เออ
เอาแว่นมาใส่น้ำว่ะ
แว่นใส่มันกระดิ่นใส่แว่นเหมือนตา
เข้าตาตัว
โอ้ปลาบู
ป
ปลาบู ฝุ่นฝุ่นฝุ่นกำลังคุ้มอยู่ทางฝุ่นมาตายอย่างแม่มาแล้วมาแล้วมาแล้วฝุ่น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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วปลาคอใหญ่อุ้ยมาแล้วตีคุบ
เรียบร้อยลงหนัก
ฮึฮึฮึ ฮึ ฮึ
อืมปลาสลิดเอาเอามาไกลๆนะ
ปลาสลิด เอาเท่เท่นะ ขยับตัวบ่ได้เลยมีแต่ขี้ตมโพด อุ้ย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 หลุดอืม
ไม่
เวอ
โอ้พี่พี่พี่ พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลาย
ปลายังปลาบูติ
พอ
นี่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 
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่นี่นี่
ว่ามันปลาบูหลุด
เอ้ย
พี่มาพี่ละ
เดี๋ยว
อุ้ย
จับจับไม่ใช่ไหม เดี๋ยว ไม่
ฝุ่นฝุ่นขึ้นไปทั้งทั้งเราฝุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาอหย่างนั่นปลาบูได้ไหนน้อยนั่น
ปลาบู
ปลาบูปลาบูฝุ่นปลาบูปลาคอตัวบางใหญ่หนึ่งนั่น
บ่ พอ
นะ อุ้ยนั่นตักบ่ได้
อุ้ยตัวใหญ่
อึ๊บนี่ เอาได้เอาค่อยแน่
โอ้
อืม
หน่อยที่จริงเถอะ
นี่ ตอนนี้กำลังฟูขาวเต็มอยู่อุ้ยนี่มาแล้ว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 อุ้ยยังไงจับได้นี่อุ้ยพุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ คุบคุบคุบติ๊กคุบ คานติ๊ก
จริงแห้งจริงแห้งเลย
ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้ออย่าปากกันแย่งเอาซอยกันลาลัด นั่นแม่เนี่ยคุบแม่ ฮึบโอ้ยเจอพลังสร้าง <laughs> แน่นๆเด้อ <coughs> เดี๋ยวเร็ว
ลูกจากกี่ตัวไม่ได้
มึงยานั่นแหละมัน
บ่ต้องลุกนั่งเลยนั่งเลยถ้าคุบปลา อู้
เอานี่งานมันใส่
อู้อู้พุ่น
ใส่ถุงนี่ไหม อ้วนเอานี่ไปอ้วน
อะโชว์เบิ่งโชว์เบิ่งจ้าเออผู้โตประมาณสองกิโลพุ่นละนี่
เอานี่ไหม อ้วน
อะทุง
กำมีดีกำมีดีถุงมาทีนั่น
อ่ะเอาเอาใส่กัน กำตีปากถุง
เฮ้ยตี
ปากถุง เอาเลยเลย
มันเมียแล้วปลามันลาแล้ว
เออปลาล่าแล้วโอ้
หันหัน
อ่ะ โอ้ย
ปากมือกระติดตอด
อุ้ยอินไปแล้ว
ปากกาไง
นี่นี่นี่ อุ้ยตัวนี้ขึ้นไปเทิงๆแล้ว พี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง เอาเอาติ๊กอ่ะ
นั่นที
จัดไปแล้วนั่นน้อยน้อยไปแล้ว
ก็คือขุบลงใส่ขี้ตม
นั่นน่ะ มันขุบไปได้มันนั่นน่ะไปซื้อนั่นเออนั่นน่ะ อืม ปลาเข็ง
ถึกให้ถือเด้
ติ๊กนะแม่ <laughs> ตัวนานะแม่
เออนี่ดิ วายุมันไปใส่ปลากด ปลากระแยง ปลากระแยง
พี่ได้เห็นบ่ขาวเต็มน้ำเลยจ้ะพี่น้องมันบ่หลายคักหลายแน่
กา
อืม อืม ปลาหน่อยเก็บปลาหน่อยน้ำขางฟังก่อนลงเลิกบ่ได้
ปลาสลิดใหญ่เด้ทาง
ติ๊กนี่นั่นถ้าขึ้นขึ้นข้างเทิงก็มีแล้วติ๊ก
ตัวบักใหญ่เลย
อืมฮึฮึ
แม่นตัวนั่นบ่บ่แม่นแนวนั้น แนวนั้นบักหลายเลย อันนี้ก็ปักอืมสำหรับปลาสอง
ให้เบิ่งภาพบรรยากาศอยู่ในสระจ้าพี่น้องเบิ่งแน่พุ่นนะขี้ตมหลายหลายกำลังขึ้นมาบ่หันข้าเมื่อย พุ่นน่ะขยับโตบ่ได้เลยละจ้านี่ ปลาหลุดมือเหรอนั่นก็ได้ ให้เด็กเพิ่นมาพอดีไหลน้อย <laughs> บ่ได้กินดอก เมื่อยเราอยากกินเอ็มร้อยพะนะ